สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยกับหม่อมแม่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเว้าแวะแวะแวะกับพี่น้องคือเก่า อะไรที่เป็นประเด็น อะไรที่เป็นกระแส อะไรที่คิดว่าสังคมสนใจ เราจะหยิบยกมาวิเคราะห์ วิจารณ์ นำเสนอ ขยาย ตามสไตล์หม่อมแม่มาดามหน่อยนี่แหละค่ะนะคะ อ่ะ ตามที่ขึ้นหัวข้อเกาะติดแวดวงหมอลำอย่างนั้นแล้วกันน่ะนะคะ พี่น้องค่ะ อ๊ะย๊ะขนคีงลุก แสงตะเว็นจ้า ที่หมอชิต 2 ของน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่อุกอั่งเป็นหยังจังถืกหมีทับนั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเล่าเป็นว่าเล่าแบบชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบอย่างนั้นแล้วกัน บอสโจถืก FC ลวนลามบายฮอดหำวันนี้แหมค่ะพี่น้องค่ะ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เห็นแล้วก็น่ารักดีก็เลยหยิบมา ถือว่าเอามาขยายอย่างนั้นแล้วกันน่ะนะคะ พี่น้องค่ะ ในการชื่นชอบ โดยเฉพาะส่วนตัวนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ อะไรอย่างไรเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะพี่น้องค่ะ ที่หมอชิต 2 อย่างที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดง มันก็แตกอะยะอีกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แตกเป็นแตกนี่แตกคือสังกะสีแตกเด้อพี่น้องเด้อ ทำให้ถึงขั้นขนคิงลุกล่ะค่ะ แล้วก็เพลงเป็นเพลงประจำตัว ก็ถือว่าเป็นเพลงประจำตัวของอุ๋งอิ๋งได้เหมือนกันนั่นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแสงตะเว็นจ้าขึ้นมาเนี่ย <coughs> มันกระหึ่มยังไงไม่รู้ ทำให้ขนคิงลุกเลยนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ กระหึ่มจริงๆ ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ดัง ถือว่าเกิดมานานแล้วล่ะ แต่มันไม่ได้โด่งดังมากมายค่ะ ต้นสังกัดต้นฉบับของเขาก็ออกมาแล้วก็ไม่ได้ดังมากมาย แล้วก็นางเอกสาวหลายวงก็เอาไปทำการร้องอยู่ แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมชมชอบเท่ากับอุ๋งอิ๋งเอามาร้องอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าการที่เปิดตัวของเขามันก็เลยกลายเป็นเพลงนี้เป็นสัญลักษณ์ของอุ๋งอิ๋งไปเลย มันสะกดจิตใจกระหึ่มได้ทุกที่ที่ปรากฏตัวที่มีเพลงนี้ เพลงอื่นก็มีที่น้องเขาเอามาร้อง แต่มันก็ไม่ได้ติดตาตรึงใจ ไม่กระหึ่มเท่ากับเพลงนี้นะคะพี่น้องคะ แค่เงียบๆแล้วขึ้นแสงตะเว็นจ้าแค่นั้นมันได้ใจคนทั่วโลกเลยนะพี่น้องนะ นั่นแหละคือที่มาที่ไปของขนคิงลุก ยิ่งโดยเฉพาะเมื่อคืนล่าสุดที่ข้างหมอชิต 2 นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็ถือว่าแหล่งปราบเซียนอยู่เหมือนกันน่ะนะคะ แต่คราวนี้ก็คือมันคนเยอะผิดปกติอย่างที่ว่า นั่นก็เท่าความนิยมชมชอบ ความที่เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดิมอยู่แล้ว ก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีก เพราะว่ามีอุ๋งอิ๋ง นี่คือสิ่งที่เราเห็นแล้วก็ชื่นชมชื่นใจในการเห็น ทำให้ขนคิงลุกกะว่าได้นั่นนะคะพี่น้องคะ น้ำตาไหลทุกครั้งที่น้องออกมา แล้วก็ผู้คนให้ความนิยมชมชอบเยอะแยะขนาดนั้น คนเฮทั่วฮอลล์ก็ว่าได้แล้วนะคะพี่น้องค่ะ หมอชิต 2 แตกก็ว่าได้นั่นแหละค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่งาม เป็นสิ่งที่คนเห็นแล้วชื่นชม ชื่นชมจริงๆ ชื่นชมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ชื่นชมกับบอสโจที่ได้เพชรเม็ดงาม ชื่นชมกับตัวน้องเองที่มาเปิดตัวดังชั่วข้ามคืนก็ว่าได้ ดังชั่วข้ามคืนไม่ได้ว่าดังทีเดียวก็จบ ดังชั่วข้ามคืนนี่ก็คือยังไม่ทันได้ข้ามคืนเลย คนดูหลักแสนหลักล้านอย่างนั้น แล้วก็มีผู้ติดตามเยอะแยะมากมาย หรือแม้กระทั่งคนนักวิพากษ์วิจารณ์ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น YouTube ช่องเล็กช่องใหญ่ ถ้าพูดถึงอุ๋งอิ๋งก็เป็นการฟีเวอร์เวอร์จริงๆ นั่นก็คือเราก็ต้องยอมรับนะคะพี่น้องค่ะ น้องมาแรงจริงๆ แรงชนิดที่รั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่อย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ อุ๋งอิ๋งนี่หากินได้อีกนาน ตอนนี้ก็มีการอัดเพลงจะออกซิงเกิล อัดเพลงแล้วออกซิงเกิลแล้วไวๆนี้ที่บอสโจประกาศออกมานั่นนะคะพี่น้องค่ะ คราวนี้มาต่อด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อุกอัง อุกอังคือใครถืกหมีทับ อุกอังเนี่ยก็มาจากอุ๋งอิ๋งเนาะ พออุ๋งอิ๋งแล้วมันก็จะมีลูกพี่ เอางั้นแล้วกันเป็นลูกพี่อุกอัง อุกอังนี่ก็เวอร์ เจ้าเวอร์สเตอร์รูดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ พาน้องออกมาหน้าเวที มันเป็นบรรยากาศที่ดูแล้วอบอุ่น เป็นบรรยากาศที่เรียกน้ำตาได้เลยในการที่พาน้องออกมาหน้าเวที เพราะเราก็รู้กันน้องก็ยังเป็นคนเด็กอะเนาะ อายุน้อย 16 เอง และการที่ช่ำชองเวที เวทีใหญ่ระดับขนาดมาตรฐานขนาดนี้ก็ยังไม่เคย การใส่รองเท้าส้นสูงก็ยังไม่เคยนู่นนี่นั่น แต่มันเป็นภาพลักษณ์ที่อุกอังพาน้องออกมา มันเป็นบรรยากาศที่ดูแล้วชื่นชมจริงๆ ดูแล้วเรียกน้ำตาได้เลยในความเอ็นดูนะคะพี่น้องค่ะ นั่นก็คืออุกอังก็คือเวอร์สเตอร์รูดพาน้องออกมา ไม่ว่าจะเป็นกี่ครั้งกี่ครั้งที่เขาออกมาหน้าเวที มันก็สามารถที่เรียกความเมตตาเอ็นดูได้เลยสำหรับคู่นี้นะคะพี่น้องคะ เนาะ พี่พาน้องออกเวที พี่พาน้อง พี่ดูแลน้องหน้าเวที นั่นคือเป็นการที่ภาพออกมาแล้วติดตาตรึงใจ เป็นการที่ใส่คาแรคเตอร์ในตัวละครตัวบทของสองคนนี้ถูกต้องค่ะพี่น้องค่ะ เป็นสิ่งที่เราดูแล้วไม่เบื่อไม่หน่ายชื่นชม เพิ่มความนิยมชมชอบมากขึ้นอีก เพราะว่ามันเป็นการที่พี่ดูแลน้อง เป็นการอบอุ่นชนิดหนึ่งที่มันสามารถที่จะดึงดูดผู้คนกระแสสายตากระแสที่ดูแล้วไม่เบื่อไม่หน่าย นี่ก็คือเป็นอีกกรณีหนึ่งที่เห็นแล้ว แต่เมื่อวานมีการเซอร์ไพรส์จาก FC แล้วก็ซื้อตุ๊กตาหมี ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วน้องยังเป็นเด็กก็ยังชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นลูกโป่ง ไม่ว่าเป็นตุ๊กตาอะไรพวกนี้น้องจะชื่นชอบ เพราะว่าหนึ่งละอาจจะไม่เคยได้ไม่เคยมีก่อนหน้านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ตามธรรมดา ของเด็กน้อยคนหนึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ซึ่งเห็นแล้วมันก็ยิ่งเพิ่มความเอ็นดู ได้ตุ๊กตาหมีมาเซอร์ไพรส์ได้เงินหน้าเวทีหรือไม่ก็ทางสายโอนเนี่ย ก็ได้เยอะแยะมากมายเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนั่นแหละค่ะพี่น้องขาหลายหมื่นเหมือนกัน แต่คราวนี้ก็คือมันสำคัญอยู่ที่ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ที่น้องไม่เคยมีการสัมภาษณ์ออกสื่อของทางช่องเองของบอสโจเองก็มีการออกมาแล้วก็อุกอังอุกอังพอเข้ามาให้หน้าเวทีอีกรอบหนึ่งนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะตุ๊กตาแล้วก็อุกอังเป็นคนที่รับจากบอสโจไป <coughs> รับไปรับมาท่าไหนก็คงจะเป็นตลกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่มันเป็นการที่ดูแล้วเราถ้าเราอินไปกับเรื่องราวอะไรก็ตาม มันก็จะมีความสุขเพิ่มความสุขเพิ่มความน่ารักน่าเอ็นดูเข้าไปอีก รับตุ๊กตาหมีแล้วอุกอังเฮ็ดให้ตุ๊กตาหมีล้มทับนะค่ะพี่น้องค่ะโอ้หมอแม่เห็นช็อตนี้ก็ถือว่าเป็นภาพตึงตาตึงใจแล้วก็เรียกน้ำตาน้ำตาแห่งการหัวเราะรอบนี้นะคะพี่น้องคะสำหรับอุกอังวาสันถึกหมีทับนั่นนะคะพี่น้องค่ะอ่ะต่อมาค่ะพี่น้องค่ะ อันสุดท้ายอ่ะอันนี้ถือว่าเอามาขยายนะพี่น้องนะ เพราะว่ามาดามหน่อยนี่ไปติดตามของบอสโจอยู่แล้ว ทุกเรื่องราวไม่ว่าใครจะไป ถ่ายทอดหน้าเวทีมันก็มีหลายช่องมียูทูบเบอร์อิสระหลายช่องเหมือนกันที่ไปถ่ายทำพอบอสโจน้องร้องเพลงน้องกำลังรำอยู่ อุ๋งอิ๋งกำลังรำอยู่นั่นแหละค่ะ แล้วก็บอสโจก็ไปนั่งอีกมุมหนึ่งว่างั้นเถอะนั่งมุมนั่งนั่งเบิงพี่น้อง FC นั่งเบิงอุ๋งอิ๋งว่างั้นเถอะนะคะ พี่น้องค่ะเอานั่งไปนั่งมาบาดนี่มุมกล้องมันก็สายไปเจอ มุมกล้องหันไปเจอ ในส่วนที่มี FC ลวนลามนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือตลกนะ ซึ่งดูแล้วมันน่ารักค่ะพี่น้องค่ะถึงได้เอามาพูดเนี่ยคือดูแล้วเป็นการที่น่ารักมากๆของบอสโจนั่นนะคะ ลักษณะนี้มันเป็นการถือว่าเป็นการ entertain ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าเอาตายหาทั้งจับแขนทั้งจับขาทั้งลูบทั้งค้ำบายฮอดหำเพิ่นว่าน่ะนะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเฮ็ดขนาดนั้นก็เอาข่อยไปเซิ่งโหลดซาเพิ่นว่าน่ะนะคะพี่น้องค่ะเป็นการที่น่ารักค่ะพี่น้องค่ะน่ารักมากๆ ด้วย character ของบอสโจเองนี่แหละเขาถึงครองใจพี่น้องประชาชน แล้วก็ผู้คนให้ความนิยมชมชอบเขาร้องเพลงอาจจะแบบเท่ๆ หรือเขาร้องเพลงอะไรก็เถอะมีผู้คนร้องตามมีผู้คนเย้วเย้วโห่ร้องเสียงดังกระหึ่มไม่แพ้อุ๋งอิ๋งเหมือนกัน นั่นก็คือด้วย character ของเขา แต่เขามาใส่โจ๊กลงไปแบบนี้เอาง่ายๆเนี่ยนะคะ ตลกขบขันลงไปแบบนี้เนี่ยมันเป็นการดึงดูดมันเป็นการที่ให้ความนิยมชมชอบมากขึ้น ความน่ารักมันเพิ่มขึ้นทันที แล้วบอสโจเองก็ได้ใจพี่น้องประชาชนมากขึ้น แล้วก็คงจะมีตรงนี้ตลอดไปนั่นแหละค่ะนี่คือด้วย character ของบอสโจที่เขาแสดงออกมาเขาพูดออกมา อาจจะมีการพูดเล่นพูดหัวนู่นนี่นั่นแต่เป็นการพูดเล่นพูดหัวที่ได้ใจ หม่อมแม่เองก็บอกว่าเป็นการที่พูดออกมาแล้วมันทำให้ดึงดูด ทำให้ความน่ารัก ความอยากติดตาม ความที่ดูแล้วไม่เบื่อไม่หน่ายนู่นนี่นั่น ทั้งจับแขน ทั้งจับขา ทั้งลูบ ทั้งคลำ บายฮอดหำข่อย ถ้าเฮ็ดขนาดนั้นก็เอาข่อยไปเซิงซะให้มันแล้วโลด เพิ่นว่านั่นนะคะพี่น้องค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่ตลกขำขันแต่มันได้ใจ ตลกขำขันแต่มันได้ความน่ารักค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือทำแบบนี้ล่ะ ของพ่อโจไปนั้นถือว่าถูกต้องแล้วนะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็จะรักแล้วก็ชื่นชอบบอสโจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังคงแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นนะ คุณได้ใจ FC มากๆ ตามสายตาหม่อมแม่นะ นั่นก็คือเป็นการที่เอามาถือว่าขยายแล้วกันกับพี่น้องค่ะ ว่าสิ่งที่ดีๆ เราก็ควรที่จะเอามาขยาย แล้วก็ในการที่เราเอามาติดตามแบบนั้น นั่นเป็นการที่ชื่นชอบชื่นชม ซึ่งพี่น้องประชาชนทั่วโลกที่เห็นก็น่ารักน่าเอ็นดูทุกอย่างนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มาแรงนี่น่าจะไปอีกนานอยู่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือว่าเอามาเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ